หัวคนปั้นมาได้สวยเลยนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการ Unbox Power Ranger Lightning Collection นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กับตัวสุดท้ายของลายMighty Morphin Power Ranger Remaster นะครับ ก็เป็นตัวที่ตัวนี้จริงๆ แล้วเขาออกขายในงาน Comic Con ก่อนนะ แต่ไม่ได้เป็นแบบ Exclusive Comic Con นะฮะ แค่ขายใน Comic Con ก่อนเฉยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นมันมีการขายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ พอเป็นขายของจริงเนี่ยมันก็เลยช้ากว่าตัวอื่นที่ขายกันนะฮะ อย่างตัวสีใครนะ สีฟ้าสีเหลืองเนี่ยเขาอยู่ในหนังเนาะอยู่ใน The Movie ตอนพิเศษอย่าง One and Away เขาก็เลยขายออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ Pink Red Green เนี่ยก็ออกมาเมื่อสัก 2 เดือนที่แล้วนะ ถ้าคนไทยก็จะได้เล่นกันเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผม ส่วน Black ก็อย่างที่บอกไปก็จะมาช้าสุดก็เพิ่งมาได้ประมาณต้นสัปดาห์นะฮะน่าจะวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานะครับผม แต่ว่าที่อเมริกาเขาเล่นกันไปนานแล้วนะ ก็จะประมาณนั้นนะฮะมาโอเคเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับผม แพ็คข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะฮะ จะมีรูปตัวละครอยู่เนาะสวยงามนะฮะ ตรงนี้ก็จะโชว์ Action Figure ที่อยู่ข้างในนะครับผมPower Ranger Lightning Collection Remaster นะฮะ สัญลักษณ์ 30 ปีนะครับ ข้างๆก็จะเป็นภาพของ Mighty Morphin Black พร้อมกับที่แปลงร่างนะฮะ รอดูมากเลยว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นตัวของรูปเดิมข้างๆกันนะฮะ พร้อมกับอุปกรณ์ทั้งไหนทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ หมวกเมือก effect part นะครับผม ริมนี้ก็จะเป็น artwork 30 ปีฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ผมขอแกะก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะแกะออกมาแล้วนะฮะ รอบนี้เนี่ยไม่มีอะไรกระจุยกระจายนะครับผม ถึงแม้ว่าแพ็กเกจมันจะไม่ถูกใจผมเหมือนเดิมก็ตาม แต่ว่าผมว่ารอบนี้ของแพ็คมาดีใช้ได้นะฮะ มาเดี๋ยวแกะก่อน โอเค ผมแกะแพ็คมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของที่อยู่ในแพ็คนะฮะ ไม่รวมโต๊ะนี้นะ โต๊ะนี้ผมเอาเป็นไว้ทำ prop ประกอบฉากเฉยๆนะฮะเอามาวางให้มันดูสวยๆเป็นงั้นแหละนะครับผม ในแพ็คนั่นก็จะประกอบไปด้วยตัวของ Mighty Morphin Black หรือว่า Zack Taylor นะฮะ มีหมวกนะฮะ มี Morpher นะฮะ มีPower Axe นะครับผม มี Effect Part มาให้ 2 อัน มี Base Buster มาให้ 3 โหมดนะฮะ มีมือมาให้ 2 คู่ข้างล่าง แล้วก็ที่ติดตัวอยู่เนี่ยก็เป็น 3 คู่ทั้งหมดนะครับ เราจะมาเริ่มที่ดูที่รายละเอียดกันก่อนนะฮะผมเปลี่ยนหัวก่อนนะอึเอาฝากแซกไว้ตรงนี้ก่อนจุบหัวมา นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวของ Zack Taylor หรือว่า Mighty Morphin Black Ranger Remaster นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยบางลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่ามันบางลงกว่าตัว Black Ranger เดี๋ยวผมทำรีวิวเปรียบเทียบให้นะฮะ พร้อมกับไอ้พวกนั้นแหละ พร้อมกับพวกที่รีวิวไปก่อนอันนี้แล้วยังไม่ได้ทำคลิปเปรียบเทียบนะครับ อย่างแรกก็คือหัวสวยนะฮะ สวยเลยสวยมากนะครับผม เดี๋ยวต้องทำเทียบดูกับตัวของอดัมปาร์ค นะฮะว่า สวยขึ้นหรือว่ายังไง แต่ที่แน่ๆ เหมือนจะไม่มีสีเลอะนะฮะ ถือว่ามาตรฐานดีดีอยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะ หมุนได้นะครับผม คอเปลี่ยนเป็นก้านแบบนี้แล้วนะ เวลาขยับเราไม่ได้ขยับที่อันนี้แหละที่บอลก็ขยับไปนิดหน่อย มันไม่ได้เยอะนะฮะ เห็นไหมเนี่ยถอดให้ดูก็ได้ เนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบของ line Remaster ก็คือ คอมันไม่ได้อิงกับไอ้นี่แล้ว ไอ้แกนเนี่ยหมุนได้ก็จริงนะฮะ แต่ว่า จะงัดขึ้นงัดลงได้เนี่ยอยู่ที่อันนี้ล้วนๆเลยนะ อยู่ที่คอล้วนๆ พอบางตัวขยับคอไม่ได้เนี่ย มันก็ movement มันก็จะน้อยลงนะฮะ อย่างเงี้ยผมจะเงยหน้าเงยหน้าไม่ได้แล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะเงยหน้าก้มหน้าได้สบายๆ เห็นไหมอันนี้น้อยแล้วนะฮะ โอเคตอนที่แขนนะครับผมแขนเป็น butterfly นะฮะ นะครับผมหมุนได้สบายๆนะฮะงัดขึ้นได้ติดบ้างนิดหน่อยนะฮะมีติดนิดหน่อยก็ขยับให้ดีนะครับ ขยับไม่ดีถลอกนะฮะ สบายๆทั้งคู่นะครับผมกล้ามแขนเป็น bicep เหมือนเดิมนะฮะหมุนได้ double joint นะฮะ ชุบ นี่ double joint ดีนะฮะแขนก็มันก็ทุกตัวเลยนะฮะเป็นงัดขึ้นงัดลงนะฮะ มันหมุนได้แล้วก็งัดขึ้นงัดลงนะฮะ นี่นะฮะ ซึ่งผมไม่ชอบอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ชอบแขนแบบนี้มัน movement มันโดนบังคับให้ทำได้น้อยนะฮะ เอวหมุนได้นะฮะ ก้มได้ เงยได้ ขา เดี๋ยวจัดที่จัดทางก่อน ขากลางไม่ค่อยได้นะฮะ เนี่ยดูดิอันนี้น่าจะน้อยสุดในบรรดาทุกตัวแล้วมั้ง ก็ได้กลางได้เท่านี้ นะฮะทั้งที่จริงๆแซกเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะกางขาได้เยอะสุดนะเพราะเขาเป็นนักเต้น ถ้านับตามเรื่องนะ ผมลองจัดดูก่อนนะ เขากางได้แบบนี้ นะฮะแต่ว่ามันต้องเป็นการหมุนเอา นะครับผมงัดขึ้นตรงๆเหมือนรุ่นเก่าๆไม่ได้เดี๋ยวเรามีเปรียบเทียบให้ดูนะฮะเนี่ย มันต้องหมุนเพื่อที่จะให้แกนตรงเนี้ย เห็นไหม กล้องมันไม่ค่อยเห็นมันมืดๆเนาะ ต้องหมุนเพื่อจะให้แกนตรงนี้มันขยับเอานะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงเซ็งเหมือนกันแต่ว่านี้ช่างมันเถอะได้แค่นี้ก็เท่านี้นะฮะแล้วก็เราก็เล่นเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละนะฮะ ขาเนี่ยงัดขึ้นมาธรรมดาได้เท่านี้ นะครับผม เข่าโอเครุ่นนี้ดีนะฮะ ดีเลยนะครับผม ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปเล่นได้สบายๆนะฮะปลายเท้าก็เตะขึ้นเตะลงได้หมุนข้อเท้าได้ โดยรวมตัวนี้ถือว่า ไม่มีอะไรตำหนินะฮะแล้วถามผมนะผมว่าน่าจะเก็บงานได้ดีที่สุดของตัวผู้ชายแล้ว นะฮะ พอๆกับเจสันเลยเจสันเนี่ยถ้าเกิดไม่ติดว่าเกราะที่เขาแถมมาให้ด้วยมันไม่ค่อยสวยอ่ะ มันจะมีรอยฉีดพลาสติกอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมว่าสูสีนะ ที่ชนะเจสันได้เลยก็คือตรงเข็มขัดนะฮะ ใช่ไหม เล่นถึงขนาดนั้นมันไม่สวยจำไม่ได้ว่าเข็มขัดของเจสันสวยไหมนะฮะแต่ว่า มอฟเฟอร์น่าจะสวยกว่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะฮะเมื่อกี้ดูจุขยับไปแล้วนะฮะคราวนี้ดูรายละเอียดตัวบ้างหัวเหอสีเสือเข็มขัดทำดีหมดเลย นะฮะ ตัวเข็มขัดเนี่ย ก็เห็นเป็นรูปช้างโอเคไม่ได้แย่อะไร แต่ที่น่าเสียดายก็คือตัวไอ้ตัวสีดำๆเข็มขัดเพราะว่ามันเล็กไปหน่อยหนึ่ง นะฮะพอตัวละครพอมันเป็นชุดสีดำแล้วอะพอไปเจอ ตรงเข็มขัดดำ มันก็เลยดูไม่เด่นเท่าตัวอื่นที่มันเป็นชุดสีอื่นนะฮะ ก็มีแค่นี้เองที่เป็น ข้อ มันไม่ใช่ข้อด้อยด้วยมันเป็นแค่สังเกตมันจะดูรายละเอียดน้อยลงแค่นั้นเองนะฮะโอเค เรามาดูหัวกันบ้างนะฮะหัวคน หัวคนปั้นมาได้สวยเลยนะฮะ แซกจะดูดุดันหน่อยนะจมูกหูทำดีหูเหอดีมากเลย ผมก็จะเป็นผม ทรงนี้นะฮะ ดีนะดี นะ ใช้ได้นะฮะเป็นหัวที่สวยเลยแล้วก็ ขยับ ขึ้นลงได้ดีกว่าตัวที่เป็นหน้ากากนะฮะ เขาทำสีตาดีมากเลยผมไม่รู้เขาลงตากันยังไงเดี๋ยวดูดิ ที่ลงตานิดเดียวเขาก็ลงกันได้โคตรเก่งอ่ะ เขาใช้วิธีปั๊มเอาไม่แน่ใจนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหัวที่สวยอีกหัวหนึ่งนะฮะใช้ได้เลยนะครับผม โอเค โอ้โหล้มไปแล้ว เดี๋ยวให้แซกยืน ไปก่อน นะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวตรงส่วนอื่นกันต่อแซกยืนไว้ก่อน มาดูที่อาวุธกันดีกว่านะฮะอาวุธเนี่ยเป็น Power Axe Power Axe เนี่ย ไม่ค่อยได้หยิบเล่นพูดจริงๆก็เลยจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะฮะเดี๋ยวทำคลิปเปรียบเทียบแล้วค่อยดูตัวนั้นก็ได้กันเนาะ แต่ว่าผมว่าสีตรงเนี้ยสวย พวกสีขวานสีเงินตรงเนี้ย สัญลักษณ์ช้างเชิงตรงนี้สวยงามนะฮะแล้ว ดึงอันนี้ได้ เป็น โหมดปืนได้ เป็นโหมดขวานกระดันกลับเข้าไป ผมว่าโอเคที่ ผมว่าสีมันเหลื่อมกันนิดนึง นะฮะสองอันนี้ต่อกันเนี่ยอาจจะด้วยแสงก็ได้แต่ผมว่าสีอันนี้มันจะ เหลืองน้อยไปหน่อยหนึ่งมันก็เลยยังเหมือนทาสีไม่เต็มอ่ะเพราะฉะนั้น สีในตาที่มองตรงนี้นะ มันก็เลยจะ เหลือง ไม่ใช่เหลืองเข้มดิมันจะเห็นสีดำข้างในได้ชัดกว่านะฮะ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผมแต่โดยรวมก็โอเคอยู่นะใช้ได้สวยงามนะฮะ มาดูที่อุปกรณ์แปลงร่างกันบ้างอุปกรณ์แปลงร่างอันนี้ ใช้ได้นะฮะ แสงข้างในเป็นสีม่วงนะฮะมีรูปเหรียญชัดเจน ไม่แย่เลยนะครับผม ก็ดูดีมาตรฐานของเขาแหละนะฮะ ใช้ได้ ครับ Base Buster ก็ให้มาเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรแตกต่างเลย นะฮะทุกตัวด้วย ทุกคนก็จะมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเป็น3โหมดนะ แบบนี้นะฮะมาตรฐานเลยโหมดปกติโหมดดาบแล้วก็โหมดปืนนะครับผมก็เหมือนกับทุกอันนะฮะ same same มือก็ไม่ได้หยิบเปลี่ยนดูให้นะนี่มันแค่อุปกรณ์แปลงร่างนะฮะมือถืออุปกรณ์แปลงร่างนะนี่เป็นมือกำหมัดปกติ effect part เหมือนกับทุกตัวนะฮะเปลี่ยนสีเฉยๆนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการรีวิว Mighty Morphin Black Ranger Remaster นะฮะ ก็ถามผมส่วนตัว พูดกันแบบไม่น่าเกลียดก็คือตัวนี้น่าจะสวย แบบ ติด top 1ใน top 2ได้เลยนะฮะตอนนี้ผมลังเลอยู่2ตัวก็คือ ตัวของเจสัน นะฮะแล้วก็ตัวนี้แหละ นะครับผมส่วนสีเขียวผมว่า มันก็สวยแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันมีอะไร ตังหงิดตังหงิดใจอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าผมชอบตัวสีแดงซึ่ง ข้อเสียก็คือไม่มีหัวแถมมาให้นะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยลังเลอยู่ว่าเอ๊ะ หรือว่า ผมชอบสีดำมากกว่านะซึ่งตอนนี้ก็เลยลังเลอยู่ว่าแดงหรือดำ จะเป็นโนหนึ่งในใจของลาย Remaster นะฮะ ซึ่งก็ไว้ไปตัดสินใจกันมาหลังก็ได้ เดี๋ยวเราทำคลิปสรุปของที่ผมชอบที่สุดในปีนี้ให้ดูกัน ในช่วงปลายปีอีกทีแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิวในวันนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.